ครับก็จาก
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
ครับจากสถานการณ์โควิด ที่เรียกว่าเวฟสามรอบสามนี่นะครับก็ทำให้สถานการณ์อย่างอื่นเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับก็ก็รู้สึกว่าจะจะทรุดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่จากการที่เราลงพื้นที่มาระยะเวลาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยก็ได้พบพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองโคราชและเขตอำเภอเมือง
ครับครับ
ทั้งหมดก็ทุกท่านก็ตื่นตัวนะฮะ
ครับ
กับการที่อยากจะช่วยกันประคับประคอง นะครับสถานการณ์โควิดในเมืองโคราชให้ดีแล้วก็เป็นได้ผลนะทางบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจน ทางผู้นำท้องถิ่นทางอสมก็สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนใน ในเขตอำเภอเมืองนะครับทำให้ จำนวนผู้ป่วย โควิดเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วตอนหลังบางพื้นที่ก็ไม่มีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถแล้วก็ถือว่าต้องชื่นชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ให้กำลังใจกับทางผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งอสมนะครับอยากให้ ได้ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่พวกเราได้ฉีดวัคซีนกันมากๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้สถานการณ์โควิดเนี่ยลดลงประเทศชาติเศรษฐกิจต่างๆจะได้กลับมาฟื้นตัวแล้วก็ สามารถทำให้ประเทศชาติกลับมาอยู่ในสภาวะปกติได้
แล้วตอนนี้ประชาประชาชนบอกว่าพร้อมฉีดแล้ว แต่วัคซีนยังไม่มานะฮะ เราจะยังไงดีครับหลายหลายคนฝากถามตรงนี้มา
ครับเราก็ เราเราเราลงพื้นที่มาตลอดอย่างเมื่อเช้าก็ไปที่ตลาด
ครับ
แม่กิมเฮงก็มีหลายท่านก็พูดถึงว่าการนัดฉีดวัคซีนแล้ว ไม่สามารถฉีดได้เพราะมีการเลื่อน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องฝากถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับวันนี้ประชาชนรอวัคซีนอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราได้ฉีดกันเยอะๆเมื่อไหร่ก็หมายถึงมีภูมิคุ้มกันหมู่เมื่อไหร่ประเทศชาติก็จะได้ เปิดยิ่งโดยเฉพาะเมืองโคราชเราเราก็จะได้สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวสามารถต้อนรับนักลงทุนที่จะมาโคราชได้ ก็ฝากถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนิดนึงครับว่าฝากเรื่องวัคซีนนิดนึง
สำหรับโคราชนี้ถ้าฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโคราชเปิดแน่นอน คิดว่า
แน่นอนนะผมว่าไม่ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดได้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากว่าวัคซีนตอนนี้ยังยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ
ดูเหมือนว่าภารกิจของศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนี้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังมากในช่วงที่ผ่านมา
ก็ก็เราก็ถือว่าช่วงนี้มีอะไรที่ช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันนะครับโดยเฉพาะศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนี่ก็ถือว่าชาวโคราช ก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราต้องดูแลกันนะครับเราก็ไม่ได้ดูแลอย่างเดียวนะทั้งผู้นำท้องถิ่นก็เป็นคนทำเราก็เป็นผู้ประสานนะครับแล้วเราก็พยายามที่อะไรที่เราสามารถที่จะดำเนินการได้เราก็ต้องทำครับ
เมื่อกี้ท่านพูดว่าในส่วนของภาครัฐได้มีการขับเคลื่อนเรื่องงบประมาณนะคะอยากให้ท่านบอกตรงนี้หนึ่งว่าตอนนี้เราได้อนุมัติไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ เอ่อตอนนี้งบประมาณแผ่นดินของปีหกห้านี่ก็คือ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านก็ผ่านวาระหนึ่งที่สภาผู้แทนราษฎรขณะนี้อยู่ในชั้นกรรมาธิการซึ่งผมก็เป็นอยู่นะครับใช้เวลาพิจารณาประมาณหนึ่งร้อยห้าวัน นะครับก็สามารถที่พิจารณาจบก็นำเข้าสภาส่วนของห้าแสนล้านก็คือพรกเงินกู้อันนั้นก็จะต้องเอามานำเยียวยานะครับเอามาช่วยเรื่องวัคซีนเอามานำเรื่องมาดูเรื่องการเยียวยาของประเทศชาติครับ
เป้าหมายแรกก็คือเคลียร์เรื่องโควิดโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่งห้าแสนล้านนี่โดยเฉพาะโควิดโดยเฉพาะเลยครับแต่ส่วน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเป็นเรื่องงบประมาณทั้งแผ่นดินแต่ในนั้นก็มีโควิดอยู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ